ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่ทุกฝ่ายยอมรับ มีคนไปเขียนเลอะเทอะว่านะครับในโซเชียลมีเดียว่าเมื่อประมาณต้นเดือนปีหกแปดผมเป็นคนไปเซ็นสัญญาให้ทางกัมพูชาขึ้นมาอยู่บนนี้เนี่ยซึ่งต้องถือว่าเลอะเทอะนะครับแล้วก็เป็นการพูดที่ไม่เป็นประโยชน์การปลุกปั่นแบบนี้สร้างแต่จะเกิดปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงนะครับ เรื่องของปราสาทเมืองธมเนี่ยเป็นการปฏิบัติการตามตามที่เกิดขึ้นมาในแล้วในอดีตไม่รู้เป็นสิบสิบปีนะครับไม่เกี่ยวกับผมเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับใครที่อยู่ในปัจจุบันทั้งนั้นขณะนี้กำลังให้มันปฏิบัติไปตามเดิมเท่านั้นเองสิ่งที่เราพูดถึงอย่าอย่าอาศัยตรงนี้แล้วก็ทำลายประเทศด้วยวิธีการเอาข่าวเท็จมาปั่นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับนายภูมิธรรมก็ยังมีการระบุอีกนะครับว่าในเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ก็จะมีการประชุมสมช.เพิ่มเติมด้วยครับส่วนในรายละเอียดของสบทกนะครับมีการยืนยันว่ากัมพูชาได้เปิดฉากใช้อาวุธก่อนมีการใช้อาวุธหนักอย่างต่อเนื่องครับยิงใส่พลเรือนพลเรือนไทยที่บริเวณชายแดนพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์กระสุนของฝ่ายกัมพูชาตกใส่บ้านประชาชนไทยโดยมีพลเรือนเสียชีวิตหนึ่งรายครับและเป็นเด็กอายุห้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมกับคนในครอบครัวอีกสองคนซึ่งฝ่ายความมั่นคงนั้นก็ได้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่ไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วครับส่วนการประท้วงในองค์กรต่างๆนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศครับไปดำเนินการว่าที่ผ่านมานั้นประเทศไทยถูกละเมิดและถูกยั่วยุถูกสร้างสถานการณ์อย่างไรตลอดเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาจากทางฝ่ายกัมพูชาครับและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
ขอบคุณมากครับคุณสรทันเหมพิพัฒน์ก็ประชุมสบทกกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็เสร็จกันไปช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาแล้วเดี๋ยวรอการประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติในช่วงบ่ายสองวันนี้ต่อด้วย
ค่ะ อืม